สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Blox Fruits ครับ เริ่มเล่นกันเลยครับขี้เกียจพูดมากผมไปผมไปเติมเติมเกมครับเจ็ดร้อย เจ็ดอืมเจ็ดเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แต่ คิมผมไปเติมคิมพีทมาครับ ผมเติมซื้อผลแสง แต่ปรากฏว่าผมไม่ได้ทำให้ผมเกลียดคิงพีทไปตลอดกาลครับ ผมก็เลยเกลียดมันมากเลยครับ ส่วนเงินที่เหลือ ผมเหลือเป็นร้อย ผมเหลือร้อยกว่า ผมก็เลยเอามาเติมเงินเกมนี้ครับมาไม่ใช่เติมเงิน Blox Fruits ครับ ผมก็เลยมีเงินสี่สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ก็ประมาณนั้นแหละครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ แค่มาฟาร์ม Blox Fruits เล่นเฉยๆครับ อืม อย่างน้อยนี่มันคลิปที่สองละ ช่วงนี้ผมอาจจะเงียบหน่อยครับ เพราะว่าผมรู้สึกเหมือนเบื่อครับ เบื่อโลกมากๆเลย แต่ยังไงก็ยังอยู่ผมคนเดิมนะครับ ไปไปเกาะที่มันมีที่มันมีผลขายดีกว่า นะครับท่านผู้ชม เป้าหมายในวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกแค่มาเล่นแก้เบื่อเฉยๆหลังจากได้บอมเพิ่งอ่านคลิป Undertale ไปเมื่อกี้ครับ อ๋อใช่ต้องมาดูต้องมาต้องดูคลิปเมื่อกี้ก่อนนะครับถึงจะถึงจะรู้ว่าผมพูดเรื่อง พูดเรื่องของคลิปไหนครับ เอ้ย ไม่พูด คือผมไปสู้กับแกสเตอร์มาครับเนี่ย สำหรับคนที่ไม่ได้ดูก็ไปดูคลิปก่อนเลยครับ ตรงนู้น ยังไงผมก็ต้องรีบไปเพราะว่ามันมีคนใช้ ใช้ผลอะไรก็ไม่รู้ครับผมไม่ทันได้มองผมก็เลยต้องรีบกลับ ไม่แต่ว่ามันจะไม่ใช่เกาะของผมผมก็จะไปแต่นี่มันคือเกาะของผม พูดเล่นอะมันไม่ใช่หรอก ผมจะใช้วิธีกลับไปเกาะของผม ผมมีเงินขนาดนี้แล้ว แล้วน่าจะมีผลที่ผมซื้อได้นั่นแหละอย่างเช่นผลสปริง ผมอยากซื้อ ผมรู้วิธีการกลับบ้านครับ โดยการไปที่เกาะนี้ครับ นั่นนะครับเห็นอะไรสีฟ้าๆไหมครับนั่นน่ะทางกลับบ้าน ปิดโหมด พี วี พี เสียวะ พอดีว่าผมผมเอิ่มผมเผลอ อ่า ผมเผลอไปกดอันนะครับ กดโหมด พี วี พี ครับ ก็เลยถ้าผมไปเกาะมันจะเปิดโหมด พี วี พี ให้อัตโนมัติเลย ก็อะไรประมาณนั้นครับ โอ้ย จะไปเกาะที่เยอะๆตรงนู้น ที่ผมไปเกาะเมื่อกี้ผมไปเกาะผิด ผิดนะครับท่านผู้ชมอาจจะว่าอย่างนั้นแต่ที่จริงแล้วผมแค่ไปเล่นๆครับผมแกล้งทำเป็นโง่ เรือเนี้ยมันไม่เหมือนคนสร้างคนเดียวกันครับ แต่มันจะไม่เหมือนคิมพีตรงที่ว่ามันจะซูมเข้าไม่ได้ แล้วเรือมันจะจมลงไปในน้ำไปเลยครับ มันจะไม่ได้ลอยเหมือนในคิมพีนะ ขนาดเส้นนั้นมันก็ยังไม่ลอยเลยแต่ในคิมพีลอยครับ ตอนนี้ผม อย่าไปสนใจเรื่อง คิมพีไม่ใช่ อืม เอออย่าไปสนใจเรื่องคิมพีนั่นแหละครับ คลิปก่อนผมอาจจะไม่ได้คลิปก่อนที่สู้กับแกตเตอร์ อาจจะรีบร้อนไปหน่อยครับเพราะว่าผมต้องมาถ่ายคลิปนี้ครับ เพราะว่าผมรีบอยู่ครับ ไม่ต้องถามนะว่าทำไมว่าทำไมถึงต้องมารีบถ่ายคลิปนี้ด้วย เพราะว่าผมมีเวลาแค่นิดนิดเดียวครับในการถ่ายเพราะว่า อืมเพราะว่าอะไรไม่รู้ครับขี้เกียจ แต่ผมรีบ นะสิ นี่ซื้อผลใหม่ นี่ผลอะไรก็ไม่รู้ เอิม ที่จริงแล้วอะเป้าหมายของคลิปนี้ก็แค่มาซื้อผลใหม่ค่ะ แค่นั้นอะ เหมือนผมไม่ได้มาซื้ออะไรเลยค่ะ เหมือนผมแค่มาคุยเรื่องอะไรก็ไม่รู้ในคลิปนี้ ในไม่นานผมจะสร้างช่องไปสองช่องค่ะ อีกช่องหนึ่งจะเป็นช่องขายถ่ายคลิปเกม Undertale ค่ะ ก็อะไรประมาณนั้น ผมอยากรู้ตั้งนานแล้วว่าดูตรงไหนเนี่ยว่ายังไงเราถึงจะนี้ได้ อืม ผมคิดว่า ผมก็คงไม่มีอะไรเล่นแล้วครับ เพราะฉะนั้นเรามาพอแค่นี้ก่อนนะครับ เป็นพวกเดียวกับเราตรงไหน โอ้ใช่แล้วเปิดโหมด พี วี พี ผมว่าผมพอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย